คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ
บ่มีอิหยัง มาพังทลาย ความฮักเขาสองลงได้
โอ้โห เพลงคือแบบติดหูมากค่ะ แล้วเป็นละครที่รอชมจริง ๆ เลยนะคะ
เขาแต่งได้แบบ เข้าถึงอ่ะมันเข้าถึงว่าเนื้อเรื่อง
เพลงประกอบละครนะคะของนาคีนะคะก็เป็นเพลงเนื้อหาความรักที่แบบใครฟังก็ต้องกินใจแน่ๆเพราะพี่ก้องเนี่ยเขาแต่งเองร้องเองเลยนะคะก็เรียกว่าแฟนๆฟังเนี่ยจะต้องกินใจแน่ๆต้องแบบรู้สึกว่าตัวเองเป็นนักแสดงคนหนึ่งแน่ๆเลย
เพลงอันนี้ก็คิดว่ามันก็ ซึ้งดีแล้วก็ดูแบบเข้ากับธีมของละครที่เป็นแบบแนวทางด้านอีสาน มันก็ดูตอบโจทย์ทำให้แบบคนที่เขาชอบดูละครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบที่จะแบบฟังเพลงไปด้วยสนใจเพลงไปด้วยอะไรแบบนี้ก็อินกันมาด้วยกันเลยทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความมั่งเฮาสองลงได้ แม่นดินสลา
12:48 นาทีเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชมครับ กระแสละครนาคี on air ทางช่อง 3 ทุกวันจันทร์อังคาร แค่ 2 ตอนแรกปรากฏว่ากลายเป็น Talk of the Town ถูกพูดถึงในทุกรายละเอียดของละคร หนึ่งในนั้นก็คือเพลงคู่ครองประกอบละครเรื่องนี้นะครับ วันนี้สดกับผมในห้องส่งครับ เป็นเจ้าของเพลงนะฮะทั้งแต่งทั้งร้องเอง คุณก้องห้วยไร่ครับ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับผม
คุณผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อ คุณก้องบอกกับผมว่าก่อนหน้านี้เกือบจะไม่ได้มาร้องเพลงนี้แล้ว
ครับ
ปฏิเสธเข้าไปอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นฮะเอาเล่าย้อนไปตั้งแต่แรกเลย ตอนที่ได้รับมอบหมายว่าจะให้แต่งเพลงนี้ครับ
ครับก็พอได้รับมอบหมายพี่ออฟติดต่อมาทางพี่กบนะครับ
ค่ะ
พอผมต้องร้องผมต้องแต่งเพลงละคร ผมไม่ไหวอะ
อืม ค่ะ
ผมไม่ไหวก็เลย
ไม่ไหวเพราะว่า
ก็คือด้วยความที่
งานเยอะช่วงนั้นหรือไม่ถนัด
ไม่ครับคือผมไม่ได้มีความสามารถทางด้านนี้ขนาดนี้
อ๋อค่ะ
ครับ
คือไม่ใช่อย่างนั้นหรอกคือกลัวว่างั้นเถอะ
กลัวครับกลัวจะทำให้ละครก็เสีย
ค่ะ
<laughs> ครับก็ทีเนี้ย
อืม
พี่กบก็เลยพี่ออฟก็นัดเจอกันก็เลยไปทานกาแฟกัน
ค่ะ
ก็พยายามปฏิเสธพยายามบ่ายเบี่ยงพี่ออฟบอกว่าปู่ศรีสุโธเป็นคนบอกให้ก้องเขียน
ปู่ศรีสุโธเป็น
โอ้โฮ
ครับ
คนบอกให้ก้องเขียน
ใช่ครับ
ปู่ศรีสุโธคือ
คือปู่พญานาคที่ผมนับถือครับที่อยู่คำชะโนดครับผม
อืม ค่ะ
แสดงว่าคุณก้องก็คือนับถือพญานาคอยู่แล้วด้วย
นับถืออยู่แล้วครับ
ศรัทธาท่าน
ศรัทธาท่านครับ
พอได้ยินคำนี้ปุ๊บ
อืม
ใจอ่อนเลย
ใจอ่อนเลย
ลงมือเขียน
ใจอ่อนเลยครับก็เลยรับมาแล้วก็พี่ออฟก็เล่าคร่าวๆให้ฟังว่าเนื้อหาเรื่องเป็นยังไงทั้งที่ก็ยังไม่รู้แล้วก็พี่ออฟก็ยื่น
อืม
เป็นเรื่องย่อแต่ยังไม่ได้อ่านเลย
ค่ะ
กลับไปถึงบ้านก็นอน
อืม
ครับ
ค่ะ
เสร็จปั๊บ ประมาณตี 1ตี 2อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
ครับ
สะดุ้งขึ้นมาปู่มาบอก
อืม
ไปรับอะไรเข้ามาไปทำให้มันเสร็จ
อ๋อ ค่ะ
เหรอฮะ
ครับ
ปู่มาบอกเองพญานาคมาบอกเองเลย
ปู่มาบอกครับครับ
อืม
ผมก็เลยต้องตื่นขึ้นมาตี 2มาเขียน
มาแต่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
จนถึงตี 5ก็เลยเสร็จ
อ๋อใช้เวลาแค่3
3
3
ชั่วโมง
ชั่วโมง
ชั่วโมงแต่งเสร็จ
3ชั่วโมง แต่ง
อืม
เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นยังไงต่อฮะ
หลังจากนั้นก็ส่งไกด์ไปให้พี่ออฟ
ค่ะ
จนลืมว่าตัวเองร้องเพลงประกอบละครเพราะว่าตอนนั้นละครเพิ่งกำลังถ่ายท
คือพี่ออฟเขาก็ไปวุ่นวายอยู่
ค่ะ
ำใช่ครับ
กับกองละครของเขา
อืม
จนลืม
ด้วย
ค่ะ
ผมก็ทำงานผมไปก็ออกคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตไปเรื่อย
ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ๆจนวันหนึ่งละครจะ on air แล้วเขาบอกว่าอยากได้เพลงละครแล้วนะ
เออ
เฮ้ย เราต้องร้องเพลงหายแล้ว ก็ไปเอาเพลงมาทบทวน
ค่ะ
ก็มาร้องเสร็จก็ส่งให้พี่ออฟเลยแล้วก
อืม็
ไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะมันเป็นเพลงละครมันมีข้อจำกัด
อืม
มันมีข้อจำกัดในส่วนของเนื้อหา
ครับ
ค่ะ
ท่วงทำนอง
อืม
ก็
แล้วก็เลยส่งให้พี่ออฟเลยใช่ไหมฮะอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ ฟังหน่อยไหมฮะว่าพี่ออฟเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรตอนที่เขาฟังครั้งแรกพี่ออฟสวัสดีครับอยู่ในสายนะฮะจะพูดคุยกับเราพี่ออฟสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก้องนี่ไม่รู้มาก่อนนะวันนี้
พี่ออฟสวัสดีครับ
<laughs> จะมาคุยกับพี่ออฟด้วย
ไม่รู้
ค่ะ
พี่ออฟครับตอนที่ฟัง master ครั้งแรกเพลงคู่ครองจากฝีมือก้องห้วยไร่ตอนนั้นรู้สึกยังไงฮะ
ผมอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีถ่ายอยู่ในถ้ำ
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นจำได้เลยแล้วก็ภรรยาผมส่งเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ผ่านไอ้โทรศัพท์เข้าไปในอะไรในแอปอะไรแอปอะไรเขาเนี่ยฮะซึ่ง
อ่า
ค่ะ
ผมไม่เป็น
ฮะอ่าฮะ
ผมทำไม่เป็นผมก็พยายามใช้เวลาในการเปิดแอปตัวนี้อยู่ประมาณนานอยู่พอสมควร
ครับ
ครับด้วยความที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเทคโนโลยีตัวนี้พอเปิดเสร็จฟังก็บอกเลยว่า มันตาจะไหลอ่ะเพราะว่า
อืม
มันพอดีมันไปตรงกับเรื่อง
ค่ะ
ที่เรากำลังทำอยู่พอดีแล้วก็วันที่ได้คุยกับก้องก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเลยนะ
ค่ะ
บอกก้องมึงนึกถึงปู่อย่างเดียวอ่ะมึงนึกถึงปู่อย่างเดียวถาม
อืม
ก้องดูเด็กปู่อย่างเดียวเลยนึกถึงปู่อย่างเดียวปู่กับย่าความรักของปู่กับย่า
ครับ
อ่าฮะ
อืม
พี่ออฟฟังครั้งแรกก็รู้สึกว่าใช่เลยเหรอฮะ
ผมก็เองเลย ผมนี่100%อยู่แล้วครับเพราะว่าแล้วก็หลังนั้นก้องก็โทรมาเนาะบอกว่าพี่อ๊อฟเป็นไงบ้างเราบอกแก้อะไรไหมบอกผมไม่แก้อะไรทั้งนั้นมันแก้อะไรอีกอ่ะ
อืม อืม
ทุกอย่างมันสมบูรณ์โดยผมว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวของตัวของก้อง กับปู่กับย่าด้วยอ่ะมากกว่า
อืม
เพราะว่า ออกมานี่มัน ในความคิดของผมคือสมบูรณ์เลยนี่ผมไม่ได้แก้สักคำเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้มี edit อะไรตรงไหนเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่มีแก้สักคำเลยถามปกติเพลงนี่ ต้องเปลี่ยนต้องปรับต้องอะไรตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ผมถาม ก้องมาดูเลยว่าไม่มี
ไม่มีแก้ไม่มีติเลย
แก้
นั่นสิแล้วก้องรู้สึกยังไงบ้างพี่ออฟฟังปุ๊บน้ำตาไหลอ่ะ
ไม่มีเลยครับ
อืม
พี่ออฟน้ำตาไหลอ่ะ
ก็แบบไม่ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงครับจริงๆคือทุกอย่างอย่างที่ผมบอกไว้ว่าท่วงทำนองคำพูด ผมไม่รู้กับหนังเรื่องนี้
เนี้ยนะครับเพลงคือส่วนหนึ่งของละครโทรทัศน์ซึ่งเป็นศิลปะที่มาแต่งเติม ผมว่าเป็นกิจที่ดีที่เราทำ
อืม
เพื่อบูชาความรักที่
อืม
นาคมีต่อมนุษย์
ครับ
ผมคิดถึงตรงนี้นะผมว่าสิ่งที่ดีอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อจิตที่ดีของทุกๆคนมารวมกันในการทำงานชิ้นหนึ่งซึ่งบูชาความรัก
ค่ะ
ครับ
นะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้ององค์ของพญานาคหากมีจริง
ครับ
หากมีจริง
ก็เลยประกอบกันจนสมบูรณ์
โดยความเชื่อแต่ละคนนะฮะโดยความเชื่อแต่ละคนหากมีก็จะมาส่งเสริมอ่ะผมคิดแค่นี้
อืม
ถามว่ากล้องมันนอนไม่หลับถามมันดูอ่ะมันนอน
ได้เดี๋ยวผมจะคุยกับคุณก้องต่อ
ค่ะ
พี่ออฟแสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวคงจะได้มาคุยกันอีกหลายครั้งเพราะละครประสบความสำเร็จเพียงแค่
ได้ครับผม
on air ไป2ตอนเท่านั้นเอง
ครับผม
ค่ะ
นะครับยินดีด้วยมากๆนะครับพี่ออฟครับวันนี้ขอบคุณก่อนนะครับ
ไปแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก
คุณครับ
ขอบคุณพี่
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ออฟมากๆครับ
ค่ะ
แต่ว่านี่คุณก้อง
ต้อง
มันก็มีกระแสในทำนองว่าหลังจากที่ฟังเพลงออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ในเพลงนี้ไม่มีเครื่องดนตรีที่เป็นอีสานไม่มีเสียงพิณเสียง
ครับ
เสียงแคน
แคน
ครับ
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ว่าทำไมเราไม่ใส่เสียงพิณเสียงแคนลงไป
ครับมันอาจจะเป็นมุมต่างที่ผมคิดก็คือจริงๆแล้ว ผมจะให้คนอีสานหรือให้คนต่างประเทศ มาเป่าแคนเขาก็เป่าได้นะครับ
อืม
มาดีดพิณเขาดีดได้
อืม
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเมโลดี้ที่กำหนดไว้แล้ว แต่ การใช้ภาษา จะให้คนภาคอื่นหรือว่าคนจากถิ่นอื่นพยายามที่จะพูดภาษาอีสานแค่ไหนก็ไม่ได้
ค่ะ
ผมก็เลยจะสื่อสารเป็นสำเนียงของผม
ค่ะ
ไม่ต้องใช้เครื่องดนตรีแต่ว่าใช้สำเนียงของเรานี่แหละ
ครับ ใช้สำเนียงอีสานครับ
ค่ะ
เป็นตัวบ่งบอกความเป็นอีสาน
ใช่ครับ
ด้วยถ้อยคำหลายคนบอกว่าฟังแล้วมันหวานมากจับใจมาก แล้วก็ส่งผลให้ยอดทะลุ
ครับ
3 ล้านวิว
3 ล้าน
คือ 4 วัน
4 วัน
ครับ
3 ล้านวิว
ค่ะ นี่คือถ้าสายวอสิบอทีมกันเนี่ย 20 วัน 1 ล้าน
20วัน ครับ
ใช่ไหม
1 ล้านวิว
ใช่ครับ แค่นั้นผมก็ตกใจมากแล้วครับแต่มาเจอ
ค่ะ
3-4 วัน3ล้านนี่แบบ
3 ล้านวิว
มันเกิดอะไรขึ้น
ผมถามนิดนึงนะ
เออ
ครับ
เคยคิดย้อนไปไหมว่าแบบโอ้โหถ้าปฏิเสธไปนะ
<laughs>
อดเลยเนี่ย3 ล้านวิวนึกไหมนึกถึงตรงนั้นไหม
เออ ค่ะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ใช่ไหม
อืม
ประมาณนั้นเลยโอ้โหถ้าปู่ไม่มาโดนใจนี่ตอนนี้ก็คงจะเป็น ก้องห้วยไร่ที่อยู่ตามป่าตามดง 2 ปีเพลงไม่ออกสักทีอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่คราวนี้ประสบความสำเร็จแม้
ค่ะ
ครับผม
กระทั่งคนในวงการนะฮะเอานางเอกก่อนเลยน้องแต้วน้องแต้วก็โพสต์ถึงเพลงนี้ด้วยลองขึ้นโพสต์ของน้องแต้ว
ครับ
บอกว่าพอฟังปุ๊บมันใช่เลย
ครับ
มันคือการแสดงออกถึงความรักระหว่างตัวพระเอกกับนางเอกก็คือนาคีกับชัยสิงห์แล้วก็แนะนำให้คนไปฟังกันอีก
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็มีพวกที่ออกมา cover
ครับ
ค่ะ
แหมไอซ์ ศรัณยูนี่เป็นเจ้าแรกออกมา cover เลยร้องเอาใหญ่เลย
ใช่ ค่ะ โอ้
พูดถึงความรู้สึกหน่อยได้ไหมฮะว่าโอ้โหคนในวงการ
อืม กระแส
ครับ
เองกระแส
ตอบรับดีขนาดนี้
ครับ จ จริงๆเจอกับพี่ไอซ์บ่อยมาก
อืม
เจอเวลาเจอกับรายการหรือว่าไปทำธุระอย่างเงี้ยครับเจอ
ค่ะ อืม
ครับ
พี่ไอซ์น่ารักมาก
อืม
เขาจะ cover เพลงเราแล้วก็โอ้โห เรื่องความเราเป็นแฟนเพลงเขา
ครับ
ค่ะ
วันหนึ่งเขามาร้องเพลงเรา
อืม
อืม
มันเป็นอะไรที่ไม่ต้องอธิบายต่อเลยครับ
นางเอกน้องแต้วก็พูดถึงด้วย
อืม
ครับสุดยอดมากๆครับต้องขอบคุณให้เกียรติผมด้วยนะครับ
ค่ะ ตอน ค่ะตอนนี้
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ
เสียงกรี๊ดนี่ดังมาก
ทำไม เวลาเรานั่งอ่านข่าวไม่มีกองเชียร์เข้ามาอย่างนี้
ไม่ มีก็ มาเยอะมาก
ค่ะ
พูดถึงละครเรื่องนี้หน่อยครับคุณ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก้องครับ on air ทุกวันจันทร์อังคารช่อง33นาคีนะครับ
ก็ ครับยังไงฝากด้วยนะครับละครเรื่องนาคีนะครับแล้วก็เพลงของก้องห้วยไร่ด้วยครับคู่ครองนะครับละครสนุกมากจากที่ต้องทำงาน
ค่ะ
ผมต้องแบ่งเวลามาต้องนอนให้เต็มที่เพื่อที่จะตื่นมา สองทุ่มยี่สิบ มาดูละคร
มาดูละคร
คุณก้องได้ดู 2ตอนแรกด้วยพูด
อืม
ได้
ค่ะ
ความรู้สึกถึงละครเรื่องนี้นิดหนึ่ง
ดูครับ ขอบคุณผู้จัดมากๆเลยครับทั้งที่คุณไม่ใช่คนอีสานขอบคุณทุกคนที่ไม่ใช่คนอีสานแต่คุณถ่ายทอดความเป็นอีสานออกมาได้ดีมากครับทั้งถึงแม้อาจจะมีคนพูดมาบ้างนะครับว่าสำเนียงการพูดนะครับว่ามันยังไม่ใช่ซึ่งที่อย่างที่ผมบอกไว้คือจะฝึกให้ตายยังไงจะเอาใครมาฝึก
อืม เออ ค่ะ อืม
จะเก่งแค่ไหนไม่มีทางครับอัตลักษณ์ที่สำคัญของภาษา มันเป็นของคนของคนถิ่นเท่านั้น
อืม อืม
นะครับยังไงก็ต้องให้กำลังใจนักแสดงด้วยนะครับสำหรับ
ค่ะ
คนที่แบบว่ามองว่าการพูดภาษามันยังแข็งๆอยู่นะครับขอบคุณที่เอาภาษาอีสาน มาเป็นละครระดับนี้ขอบคุณที่ชื่นชอบภาษาอีสานครับขอบคุณมาก
อืม
ครับติดตามนะครับนาคีทุกวันจันทร์อังคารช่อง3หรือช่อง33ของเรานะครับรวมผลงานเพลง
ค่ะ อืม
คุณก้องก็ติดตามกันได้นะฮะดาวน์โหลดที่ไหนนะฮะโทษที
ขอบคุณมากครับ จำไม่ได้เลยครับ
จำไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเราขึ้นให้ข้างล่างหน้าจออยู่แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
<laughs> เดี๋ยวขึ้นให้ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอตัวไปนอนต่อครับ
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะเราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าเจาะกีฬาเที่ยงวันค่ะช้างศึกไทยลงซ้อมที่ UAE วัน